Danza Kuduro!
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que tú solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu pena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola.
เกาะทะลุนั้นมีอ่าวนานา มีอ่าวขวด มีอ่าวไว้ดำน้ำ เกาะทะลุมีแสงแดดจ้า แสงแดดสดใส นี่คือเกาะทะลุ เกาะทะลุมีเต่าอะไร
เครียดอะไรเลยเปล่าเนี่ย เครียดอะไรเปล่าเนี่ย ฮะ
เครียดอะไรพี่
เห็นเพ้อเจ้อพร่ำเพ้ออยู่คนเดียวเนี่ย
จะไปไหนก็ไปไปปล่อยเต่าไป
พี่ยังสวดมนต์อยู่
ไปปล่อยเต่าไปจะเดินไปไหนก็ไปไปอุ้ยผู้หญิงเขาจะคุยกัน
แนน
They say she's in the class 18, stuck in her daydream. Been this way since 18, but lately her face seems slowly sinking, wasting, crumbling like pastries. And they scream the worst things in life come free to us, 'cause we're just under the upper hand. And go mad for a couple grams, and she don't wanna go outside tonight. And in a pipe she flies to the motherland, or sells love to another.
I thought that I could find a way to hide the truth, but everybody knows. Everybody knows. I'm trying to smile, I'm trying to lie, I'm trying to live another life. Trying to be the me without you. It's like driving in a car with no wheels, flying through the sky with no wings. A needle in the eye that don't sting. When you're underwater, you can't breathe. When I need to call you, I can't reach. Trying to Light a fire with no spark, no match, and no fuse. Trying to be the me without you.
กิฟชอบไหมครับที่นี่บรรยากาศของเกาะทะลุ
ชอบชอบค่ะน้ำทะเลสวยดี
แต่กิฟชอบคือต้องมากับพี่เองนะ มาแบบเป็นคู่อะแบบไม่มีแนนเพราะว่ามันเป็นคู่เนี่ยมันจะถูกกว่า เพราะว่าต่อคู่เนี่ยมันจะแค่8,000
คือ ไม่กิ๊บได้ยินพี่เขาบอกว่าต่อคนไม่ใช่เหรอ
ต่อคู่
ต่อคน
ต่อคู่
ต่อคน
ก็เราเป็นเหมือนคนคนเดียวกันไง มันก็เลยมาแค่8,000มันมีดิสเขากิฟบรรยากาศอย่างเงี้ยเราต้องอยู่กันสองคนจริงแต่พี่ไม่รู้จะบอกแนนยังไง
อ่า เดี๋ยวกิ๊บบอกเองว่าพี่แนนอยู่ด้วยกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่แนนอยู่ด้วยกันอย่าไปไหนอย่าทิ้งน้อง
กิฟ กิฟ กิฟเดี๋ยวพี่จะทำเป็นฟอร์มนะโอเคเดี๋ยวเตรียมกันก่อน เดี๋ยวพี่จะทำเป็นฟอร์มแบบไปส่งแนนแล้วเราขึ้นกันกลับสองคนเพราะว่ากิฟอยากอยู่ต่อโอเคปล่อยกิฟไปอย่าไปสนใจกิฟ
อืม พี่ถามหนูยัง ไม่เดี๋ยวพี่ไม่ใช่พี่ถามกิ๊บหรือยังว่ากิ๊บอยากอยู่ต่อหรือเปล่า
อย่าไปสนใจกิฟเลยแนน ไม่กิฟต้องฟังพี่ก่อนอย่าไปสนใจกิฟเลยแนนช่างมันเถอะกิฟแล้วเสร็จแล้วพี่ก็ไปส่งแนนปุ๊บแล้วก็พี่จะทำเป็นฟอร์มแบบว่าอุ้ยตายแล้วตั๋วบินพี่มีปัญหาแนน
อืม โอ้แย่เลยเนาะ
พอดีการ booking ของพี่มันผิดพลาด
แย่จังเนาะ
แนนต้องไปแล้วล่ะแนนไปคนเดียวเถอะเดี๋ยวพี่สละได้
เดี๋ยวกิ๊บคุยกับพี่แนนเองเดี๋ยวกิ๊บคุยกับพี่แนนเองว่าพี่แนนพี่แนนแลกตั๋วกันเถอะเดี๋ยวกิ๊บต้องกลับไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ทาอะไรกัน ตกใจ
ดีแล้วพี่แนนโอ้โหรักพี่แนนมากเลยอ่ะโอ้พี่แนนมาช่วยชีวิตน้องไว้อ่ะ
ขัดจังหวะอีกแล้วเนี่ยแน
ดูดิพี่แนนพี่แนนปล่อยน้องอ่ะดูดิ
น แนน แนนแนน
เดี๋ยวนะพี่เอ
แนนขอเวลาส่วนตัวพี่บ้างเหอะนะจริงๆ
พี่เอไปนวดไม่ให้ตังค์เขาเหรอ
เนี่ย พี่ง่วงแล้ว แนน
พี่เอไปนวดพี่ไม่ให้ตังค์เขาเหรอ
ก็แนนจ่ายให้พี่หน่อยก็แล้วกัน
อะไรอ่ะ
อะไรดิ
แนนครับใครไปทะเลแล้วพกตังมาบ้างน่ะ
โดนโบยมาก
พี่แนน
พี่พกปีกมาพี่พกปีกมาอย่างเดียวเหรอเนี่ย
แนนขอเวลาส่วนตัวพี่บ้างเถอะนะน้องจริงๆไม่ใช่มันพี่ต้องมีเวลาส่วนตัวพี่จะนอนอยู่ตรงเนี้ยพี่ต้องการออกซิเจนจากต้นไม้
จะกลับไหมเนี่ยบ้านเนี่ยฮะ ถามกิฟเขาบ้างไหมว่ากิฟเขาต้องการมีเวลาส่วนตัวกับพี่หรือเปล่า
พี่แนนพากิ๊บกลับบ้านที พี่แนนพากิ๊บกลับบ้านที
แนนครับเมื่อวานพี่ไปดำน้ำมาในเลือดพี่มีไนโตรเจนเยอะเพราะฉะนั้นพี่ต้องการออกซิเจน
พี่อยู่แบบนี้ไม่ได้มันช่วยอะไรไม่ได้พี่ต้องอยู่หลุม
เอาน้องกิฟ ไม่แนน
ไม่กลับบ้านนี่อยู่นี่นะ
ไม่ใช่แนนพี่ต้องการเวลาส่วนตัวเอาไปไหนนะนั่นน่ะ
กลับบ้าน
แนนไปเถอะ
เขากลับบ้านแล้ว
กลับบ้าน
เอามานี่
กลับบ้าน
กิฟกิฟ
อยู่นี่ไปแล้วเดี๋ยวจะบอกเขาว่าเรือไม่ต้องรอ
เจ้าที่เราตกลงกันไว้อะ
ก็กิ๊บบอกอะไรกิ๊บคุยกับพี่แนนเองเออว่าพี่แนนอยู่ต่อเดี๋ยวกิ๊บ
กิฟ
Trying to be the me without you. It's like driving in a car with no wheels, flying through the sky with no wings. A needle in the eye, they don't sting. When you're underwater, you can't breathe. When I need to call you, I can't reach. Trying to light a fire with no.